ประชาชนชาวราชรัฐดุสิตทั้งหลาย ในมหามงคลขึ้นปีใหม่ที่เวียนมาถึงนี้ ข้าพเจ้าขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน หนึ่งปีที่ผ่านมาที่ราชรัฐของเราได้เผชิญกับสถานการณ์อันเปรียบเทียบเหมือนเปลวอัคคีที่ร้อนระอุ ในเหตุการณ์สำคัญต่างๆในประเทศ ซึ่งสร้างความวิตกกังวลและความเห็นที่แตกต่างให้เกิดขึ้นกับหมู่เรา ทว่าในท่ามกลางความผันผวนนั้น เราก็ได้ประจักษ์ถึงความจริงอันประเสริฐข้อหนึ่งว่า ความร่มเย็นไม่ได้เกิดจากดิน ฟ้า หรืออากาศ แต่เกิดจากน้ำใจอันบริสุทธิ์ของพวกเรา และความเพียรพยายามของพวกเราทุกคน จึงทำให้จากสถานการณ์ที่เคยตึงเครียด จึงได้คลี่คลายลง ความร้อนแห่งอคติถูกดับลงด้วยน้ำใจแห่งความสามัคคี ทำให้ราชรัฐดุสิตกลับมาเป็นปึกแผ่นและร่มเย็นได้ดังเดิม ในปีใหม่นี้ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอให้ทุกคนตั้งมั่นอยู่ในความสมัครสมานสามัคคี นำเอาบทเรียนจากตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามาเป็นเครื่องเตือนใจ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ราชรัฐของเราให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ขอบใจท่านทุกคนที่ให้กำลังใจกลุ่มของเราตลอดหนึ่งปี ขออำนาจแห่งบุญพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมถึงเทวรูปดุสิตที่เราเคารพรัก จงคุ้มครองรักษาชาวราชรัฐดุสิตทุกหมู่เหล่า ให้ประสบแต่ความสุขสวัสดิ์ มีกำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็ง และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ตลอดปีใหม่นี้ สวัสดีปีใหม่
สวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
ปีที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดีถมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจก็ยังยืน
กินมีอิ่มบางมื้อ มีอดบางมื้อก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนา ก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี
สวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
แล้วปีใหม่ก็มา